สวัสดีครับเด็กๆ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและก็สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้มาเจอกับพี่บอลตัวเป็นๆนะจ๊ะ <laughs> โอ้โหหายหน้าหายตาไปประมาณ 1-2 สัปดาห์เลยใช่ไหมคิดถึงกันไหมเอ่ยนะครับ ถ้าคิดถึงกันวันนี้มาเจอกับพี่บอลแล้วนะครับ เด็กๆครับอาทิตย์ที่แล้วเห็นไหมครับ เจอกับเพื่อนพี่บอลนะครับ ชื่อว่าพี่จ๋อยใช่ไหมครับทุกคน ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปพี่จ๋อยก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับของอาทิตย์ที่แล้วนะครับ พี่จ๋อยก็ได้คุยของเรื่องประวัติสัญญาณมือโคไดไว้นะครับ แล้ววันนี้นะครับพี่บอลขออนุญาตลงลึกกับทฤษฎีดนตรีนิดนึงนะครับ เด็กๆนะเราต่อให้เราเป็นแค่เด็กอนุบาล แต่เราก็ต้องมีความรู้ด้านดนตรีเป็นเลิศครับทุกคน <laughs> ทุกคนครับวันนี้เรื่องที่พี่บอลจะมานำเสนอเด็กๆ ก็คือเรื่องของ จังหวะนั่นเองนะครับ หรือภาษาอังกฤษพูดว่า rhythm เนาะนะครับผมอธิบายคร่าวๆง่ายๆเนาะเด็กๆจำไว้เลยนะครับ จังหวะคือการเล่นอย่างสม่ำเสมอนะครับในบทเพลงเนาะนะครับผมกำหนดด้วยความช้า และความเร็วนะครับ เด็กๆจำแค่นี้พอนะครับ จังหวะ มีจังหวะช้ากับจังหวะเร็วนะครับ แล้วสิ่งสำคัญของจังหวะคืออะไรครับเด็กๆ ถ้าเกิดว่าพี่บอลคุยให้ฟังแบบนี้เนาะสมมุติว่าเด็กชาย A เล่นจังหวะเร็ว เด็กชาย B เล่นจังหวะที่ช้ากว่า แต่เป็นเพลงเดียวกัน คุณครูให้เล่นพร้อมกัน ลูกคิดว่าสองคนนี้จะเล่นเพลงออกมาไพเราะหรือเปล่าครับ แน่นอนครับ ไม่มีความไพเราะแน่นอนครับทุกคน อาจจะเป็นจุ้งเจ๋งจงเจงตั้งจุ้งปึ่งปึ่งจิ้งจุ้งจริงๆ <laughs> อะไรแบบนี้อาจจะฟังโม่ๆตัวๆแบบนี้นะครับนะแน่นอนเลยครับ คือเรื่องจังหวะนี่สำคัญมากในดนตรีนะครับ ในการเล่นรวมกันเป็นวงนะครับ จังหวะก็ต้องมาที่หนึ่งนะครับ เราก็ต้องมีจังหวะที่เท่ากันนะครับ ถึงจะทำให้เพลงเพลงนั้นเกิดความไพเราะครับทุกคนนะ เดี๋ยววันนี้พี่บอลจะมีจังหวะมาเล่นให้ฟัง จังหวะช้าก่อนนะครับ จังหวะช้าก็เอาเพลง เจ้าดอกไม้แล้วกันเด็กๆคุ้นเคยแน่นอนนะครับ เจ้าดอกไม้ เจ้าดอกไม้ มีสีสันมากมาย อันนี้จังหวะช้า จังหวะเร็วขึ้นไปอีก เจ้าดอกไม้ เจ้าดอกไม้ มีสีสันมากมาย เห็นไหมครับ นี่คือจังหวะช้าและเร็วเนาะ นะครับ เด็กๆจ้ะเด็กๆครับ วันนี้พี่บอลจะมีตัวนี้ครับ นี่มลคัดของเรานี่เองนะครับ จังหวะ เราจะให้เดิน ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ บางคนอาจจะเคาะเจ้าดอกไม้ เจ้า ดอกไม้ มีสีสันมากมาย เห็นไหมครับต่อให้เราไม่เล่นกีตาร์ไม่ได้หรือว่าเล่นอูคูเลเล่ไม่ได้หรือว่าเล่นเครื่องทำนองไม่ได้แต่เราก็ยังสามารถเล่นเครื่องพวก percussion นะครับเครื่องกระทบนั่นเองนะครับให้กำหนดจังหวะได้เช่นกันครับทุกคนนี่นะครับนี่ข้อดีนะหรือจะเล่นเร็ว เจ้าดอกไม้เจ้าดอกไม้มีสีสันมากมายเอาดูขึ้นเจ้าดอกไม้เอ้ยเจ้าได้แล้วจะ เห็นไหมเล่นแบบนี้ไม่ไหวนะทุกคนนะไม่ไหวนะครับโอเคนะครับวันนี้พี่บอลก็มีสาระน่ารู้มาฝากแค่นี้นะครับวันนี้อาจจะเป็นทางการหน่อยนะทุกคนอาจจะไม่คุ้นเคยกับพี่บอลนะแต่ว่าวันนี้พี่บอลตั้งใจนะครับนำเนื้อหามาฝากเด็กๆจริงๆนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณและก็สวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้ว ยา